สวัสดีครับพบกับผมตุ้ยฟอร์ดนะผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่โชว์รูม ฟอร์ด Auto Gallery นะครับผมเพื่อที่จะมาแนะนำรถ ฟอร์ด Next-Gen รุ่นล่าสุดนะผมซึ่งเพิ่งเข้ามาโชว์รูมเราสดๆร้อนๆเลยผมรุ่นนี้นะผมจะเป็นรุ่น Wildtrak นะผมจะเป็นตัวท็อปเลยนะผมตัวนี้ครับ เป็น Bi-Turbo นะผมเทอร์โบคู่นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมเกียร์อัตโนมัติจะเป็น สิบ สปีดนะผมแล้วก็ขับเป็นขับสี่ด้วยครับผมสี่คูณสี่นะครับราคาของเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมแต่ว่ารุ่นสีนี้ผมจะเป็นสีพิเศษนะผมลูกค้าต้องเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่น บาทนะผมราคาก็จะตกที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าพัน บาทนะผม เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ารุ่นนี้นะครับผมดีไซน์ใหม่นี่ผมจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปจากโฉมเดิมนะผมและก็จะสวยแค่ไหนครับผม เริ่มกันเลยครับผมเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับผมเป็นกระจังหน้าทรงใหม่นะครับผมทรงเป็นลายใหม่นะครับผมเป็นรังผึ้งนะผมแล้วก็มีเส้นตรงกลางนี้นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้นะครับผมตัวนี้โลโก้ใหญ่นะครับ และใต้ตัวโลโก้ตัวนี้ก็จะมีตัว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะครับนะฮะ ไว้มองรอบคันนะผมเวลาลูกค้าต้องการดูนะครับผมก็จะมีกล้องมีอะไรให้ครบครับนะครับ ชายกันชนนะผมตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินนะครับผม นะครับ แล้วรุ่นนี้นะผม ด้านหน้านะผมก็จะมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับผมจะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อตรวจจับวัตถุนะผมหรือว่าสิ่งแปลกปลอม อื่นๆครับผม มากันที่ไฟครับผม ไฟตัดหมอกตัวนี้นะผมจะติดตั้งมาจากโรงงานผมซึ่งเป็นไฟระบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะผมเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ครับผมไปที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้าตัวนี้นะผมจะเป็นระบบ Matrix แอล อี ดี นะครับผมซึ่งตัวนี้จะช่วยในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะผมเวลาลูกค้าผมขับขี่ยามค่ำคืนนะผมซึ่งเวลาใช้ความเร็วนะผมแสงไฟของตัวนี้นะผมจะพุ่งตรงจะพุ่งไปไกลนะผมทำให้ มองเห็นได้ชัดนะผมแล้วก็จะมีระบบนะผมป้องกันแสงแยงตาด้วยครับผม ซึ่งมีเฉพาะของรุ่นนี้นะผมที่มีฟังก์ชันตัวนี้ให้ครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะผมตัวลูกแก้วตัวนี้นะผมก็สามารถนะครับผมเวลาเราเลี้ยวนะผมเขาก็จะปรับมุมมุมองศานะผมของแสงลำแสงของไฟนะผมให้หมุนไปตามที่เราเลี้ยวนะผมหมุนไปตามพวงมาลัยครับผม ซึ่งถือได้ว่าสุดยอดจริงๆครับระบบของไฟของ ฟอร์ด รุ่นนี้นะครับผม เดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านข้างครับผม ซุ้มล้อนะผมจะเป็นซุ้มล้อสีดำด้านนะผมขนาดตัวนี้จะเป็นสามนิ้วนะผมมาพร้อมกับล้อแม็กนะผมขอบสิบแปดนะครับผมมาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะครับ ตัวซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับ นะครับ ส่วนระบบเบรกนะผมตัวนี้ก็จะมี ระบบดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับ พร้อมคีบระบายความร้อนนะครับผมตัวนี้ครับ ส่วนปีกนกพวกนี้ก็เป็นตัวใหญ่นะผมนะผม ตัวแก้มนะผมก็ตัวนี้ก็จะบ่งบอกสถานะนะครับผมว่าเป็นรุ่น Bi-Turbo นะผมก็คือเทอร์โบคู่นี่เองครับจะเป็นสีดำด้านนะผมขอบก็จะเป็นสีเทานะครับตัวนี้ครับแล้วก็ตรงครีบตรงนี้นะผมก็ใช้ระบายความร้อนได้ด้วยนะผมจากห้องเครื่องนะผมเมื่อลมพัดเข้ามานะผมตัวนี้จะมีช่องระบายความร้อนให้ออกตรงนี้ได้ครับผม ในส่วนของกระจกมองข้างนะผมนะครับจะเป็นสีเทากาไฟนะผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับผม และก็ตัวนี้เป็นระบบปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมพวกนี้ครับด้านล่างก็จะมีกล้องนะผมกล้องเนี่ยผมจะมีกล้องตรวจจับนะครับผมตัวนี้ นะครับเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็มีไฟนะผมไฟส่องด้านข้างของตัวรถครับผมเวลายามค่ำคืนเวลาเปิดรถออกมานะครับผมครับ ในส่วนของบันไดข้างนะผมตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะผม เป็นสีดำด้านนะครับผมแล้วก็ขอบก็เป็นสีเงินนะผมทำให้รถดูพรีเมียมขึ้นไปครับผม รุ่น Wildtrak ตัวนี้ผมราวหลังคาตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะผมซึ่งตัวนี้แหลกราวหลังคาตัวนี้แข็งแรงทนทานนะผมตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ นี่ผม ครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านท้ายครับ เริ่มกันที่ roll bar นะผมหรือลูกค้าบางคนเรียกว่า sport bar นะผมตัวนี้นะผมได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะผมตัวนี้โดยทำช่องด้าน ข้างเข้าไปนะครับผมซึ่งช่องตัวนี้นะผมลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงนะผมผูกเชือกผูกอะไรเวลาขนของนะผมนะผมเนี่ยทำจากอลูมิเนียมนะผมตัวนี้แข็งแรงครับผม นะครับ ส่วนด้านท้ายนะผมตัวนี้ครับผมทางฟอร์ดนะผมหรือได้ทำการวิจัยนะผมไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทั้งในในประเทศเรานะผมหรือว่าต่างประเทศนะผมว่าการใช้งานจริงนะผมตัวนี้ของเวลาเราขึ้นกระบะนะผมลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็จะปีนนะผมปีนล้อขึ้นใช่ไหมผมซึ่งมันจะสูงนะผม ก้าวลำบากนะผมเขาก็เลยทำตัวบันไดข้างมาให้ครับผมซึ่งบันไดข้างตัวนี้ผมเนี่ยลูกค้าก็สามารถปีนขึ้นท้ายกระบะได้เลยนะผมตัวนี้ครับ นะครับ มาต่อกันที่ไฟท้ายครับผม ไฟท้ายของ ฟอร์ด รุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับผมนี่ครับแบ่งแยกตำแหน่งชัดเจนนะผมแล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็มีตัวเซ็นเซอร์นะผม เป็นเซ็นเซอร์นะผมเวลาตรวจจับนะผมว่าเวลาถอยออกจากซองเวลามุมอับนะผมตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณเตือนไปครับผมจะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยครับ ครับ ฝาท้ายกระบะตัวนี้นะผมรูปทรงนะผมตัวนี้จะเหมือนกับรุ่น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของอเมริกาเลยนะผมเพราะตัวนี้ ถอดแบบมาจากตัวนั้นเลยครับผมนะฮะโลโก้ก็จะเป็นโลโก้ใหญ่นะครับผม ก็จะมาพร้อมกล้องนะครับผมกล้องส่องถอยหลังนะครับผม นะมีพร้อมมีกล้องให้ด้วยครับผม ส่วนมือเปิดนะครับผมตัวนี้ครับจะเป็นสีดำด้านนะผมมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับ นะครับ ฝาท้ายตัวนี้ผมจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะผมหรือ Easy Slip นะผมน้ำหนักจะเบานะผม ใช้มือเดียวสามารถเปิดได้เลยครับเปิดปิดได้เลยนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเบามากครับผมครับผม และที่ท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้นะผมไฮไลท์เลยก็คือช่องต่อไฟตัวนี้ครับผม คือลูกค้าสามารถต่อไฟได้นะผมช่องต่อ สิบสอง โวลต์แล้วก็ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะผมลูกค้าที่ใช้เครื่องมือช่างนะผมหรือว่าที่เป็นช่างนะผมเวลาออกนอกสถานที่ก็สามารถเสียบต่อตัวนี้ได้ผมหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ ชอบเดินทางไปแคมปิ้งนะผมก็สามารถต่อไฟจากด้านนี้ได้เลยครับผม และที่ท้ายกระบะของ ฟอร์ด นะผมตัวนี้ครับ จะมีขนาดกว้างนะผมซุ้มล้อนี่จะเล็กมากครับผมนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมท้ายกระบะของ ฟอร์ด ตัวนี้สามารถวางพาเลทได้ถึงสองอันเลยนะครับผมเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆฮะสามารถวางเข้าได้เลยครับผม นะครับผม ส่วนกันชนท้ายนะครับตัวนี้ครับผมจะเป็นสีเทากาไฟนะผมตัดกับสีดำด้านนะผมซึ่งมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังให้อีกสี่ชุดสี่ตัวนะครับผมสี่จุดเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันผม เป็นไงกันบ้างครับผมกับรถ ฟอร์ด Ranger รุ่น Wildtrak ตัวนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับผมลูกค้าท่านใดนะผมที่สนใจรถ ฟอร์ด ป้ายแดงทุกรุ่นนะครับผมติดต่อผมได้ผมผมตุ้ย ฟอร์ด ปทุมนะผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง หก ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ นะครับผมหรือช่องทางติดต่ออื่นที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ส่วนลูกค้านะผมที่อยู่โซนต่างจังหวัดนะผมไม่ ไม่สะดวกเดินทางมาที่โชว์รูมนะผมทางเรานะผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะครับผมพร้อมทั้งมีบริการโอนจองโอนมัดจำเข้าบัญชีบริษัท ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้ครับผมวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ